สวัสดีครับพี่ExitStrategy ครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษคือ
สวัสดีครับ ผมบริงจากช่อง Blink Drive ครับผม
ครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องบริง
วันนี้เราจะมารีวิวแว่น VR ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะ ที่เป็น production ที่แพงที่สุดแล้วกัน
<laughs> แพงมาก
จริงๆ มันอาจจะมีแพงกว่านี้ที่ไม่เป็น production สำหรับ consumer ครับผม
ใช่ สำหรับ consumer นะ consumer ตัวนี้เลยนะครับ Apple Vision Pro
Apple Vision Pro โอเค
อันนี้เป็นเคสนะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น first impression นะ คือน้องบริงยังไม่เคยใช้
ไม่เคยเจอ เลย
Vision Pro
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอของจริงด้วยใช่ไหม
ไม่เคยเจอของจริงเลยนะ
ที่ร้าน Apple อะไรก็ยัง เพราะมันเพิ่งมาเมื่อวาน
อย่าง
วันนี้วันที่ 3 นะครับ อันนี้มัน
3 กุมภาวันนี้เราอัดกันวันที่ 3 กุมภานะครับ
ใช่ ปี 2024 นะ
ครับ
แล้วเขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานวันที่ 2 นะครับ 2 กุมภา
เพิ่งเขาเรียกนะเพิ่ง delivery เมื่อวานถ้า Tesla คือ
ใช่
delivery day เมื่อวาน
ใช่ใช่ก็สดๆเลย อันนี้ไลฟ์แบบว่าสดๆเลย
<laughs> สดๆเลย
reaction จริงๆ ไม่เคยเห็นเลยครั้งแรก
ไม่เคยเห็นเลย โอเค
เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่เคสเลยเดี๋ยวเคสนี่200 เหรียญ <laughs> แพงมาก
เคสนี้เท่ากับ Oculus 2 ผมเลยนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
เคสแบบแพงมาก
Oculus 2 ผมนี่ประมาณ 300-400 เหรียญนะ เคสนี้จะพอๆ
เคสแบบเวอร์มากเอางี้ดีกว่า
Oculus แล้วผมแล้วนะ มันเหมือนกับถุง Airbag อะไรสักอย่างที่มันสามารถพองออกมาได้นะครับ จากความรู้สึกส่วนตัวของผม สายรัดก็ มันดึงแล้วมันให้ แต่อันนี้ไม่รู้เป็นผ้ากันน้ำหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นผ้ากันน้ำนะ
น่าจะกึ่งกึ่งกันนะพี่ว่าเพราะว่ามันเหมือนไอเหมือนเสื้อ เชลหน่อยๆอ่ะ
เสื้อเชล
เออ
นี่ปัญหาละก็คือจะซักยังไงนะฮะเพราะมันขาวมันจั๊วเลยอ่ะขาวจั๊วเลยอ่ะ
ใช่
<laughs> อารมณ์เหมือนกับ
กลัวอยู่เหมือนกันว่าจะสกปรกง่าย
อารมณ์เหมือนกับเบาะของ Tesla Model 3 Model Y ที่เป็นสีขาวนะแต่อันนั้นอ่ะมันเลอะยาก
สีขาว ใช่ใช่
โอเคผมแกะเลยนะครับ
เอาเลยครับ
ดูนะครับ ถ้าตามความรู้สึกซิป
ซิปมันจะแปลกๆใช่
เปิดยากหน่อยนะ ผมว่ามันซิปเปิดยาก โอเค เปิดเลยแล้วกันโอ้
ทารา
โอ้ กี่กรัมนะพี่ประมาณ500กรัมได้ไหม
แบตรู้สึกจะ จำไม่ได้ละ300-400มั้งครับถ้าจำไม่ผิด
300-400 กรัมหนักก็ถือว่ารู้สึกว่ามัน แต่ว่าเคสหนักกว่า
เออเคสหนัก
<laughs> ผมว่าเคสหนักกว่า โอเคมาถึงตัวนี้เขาแถมมาหรือว่าไงอะ
ตัวนี้แถมมาครับ
ตัวนี้แถมมา
เวลาถืออะบอกนิดนึงเพราะว่าบางทีพี่จับถ้าไปจับไอ้ตรงเนี้ยมันจะหลุดได้เป็น
โอเค
magnetic นะต้องจับตัว
อ๋อ
จับตัวแว่นหรือจับตรงเนี้ยได้
จับตัวแว่นอันนี้คือเป็น
อย่างนี้ก่อน
speaker นะครับ
ใช่ครับ
ขอแกะเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลย
อุ๊ยหลุดเลยอ่ะ
ใช่บอกถ้าจับตรงนั้นนะมันจะหลุดใช่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอย่างนี้เพราะคนน่าจะแบบบางทีเราครั้งแรกเราแบบว่าเราใช้เราไม่รู้อะก็จับแล้วเขาก็จับตรงนี้กันมันก็หลุดก็คือแว่นตกแตกได้นะ
ตอนนี้ โอเคเราว่ากันเรื่องเซ็นเซอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์กล้อง2ตัวตรงนี้ แล้วก็มี มีอินฟราเรดตรงนี้
ขอช่วยถ่ายนะครับ
มีอินฟราเรดตรงนี้ LiDAR เขาบอกมีตรงฝั่งนี้แต่ผมไม่เห็นนะ แต่ตรงเนี้ยรู้สึกดำๆตรงเนี้ยน่าจะเป็นอินฟราเรดอะไรอ๋อ LiDAR อยู่ตรงกลาง ใช่อันนี้คือผมไม่ ได้ดูมาก่อนเลยนะคือเอาเซนเซอร์ ของเทสลาอะไรอย่างนี้เข้าบ้านเลย เลน เลนข้างๆมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเลนตรงกลางผมรู้สึกว่าเลนตรงกลาง จะเป็นเลน main อ่ะหนักนะเอาง่ายๆหนักนะฮะ
ใช่ใช่อันนี้600กว่ากรัมนะจำไม่ผิด600เกือบจะ650กรัม
โอ้แต่อันเล็กแล้วหนักอ่ะถ้าเทียบกับ Oculus อันนี้ผม มาเทียบให้ดู อันนี้ Oculus 2นะครับตอนแรกว่าจะไป3แล้วแต่รู้สึกว่าเอ๊ะตอนที่เราใช้2เราก็ใช้ไม่เกิน5อาทิตย์นะ <laughs> แล้วเราก็วาง โอเค
แบบมันชินมากอะแบบ
อ๋อโอเคจับตรงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็ดึง อ่ะผมเริ่มอะไรนะเริ่มใช้งานมันเป็นละก็คือจะดึงข้างบนเพื่อให้มันจะดึง ไอ้ตรงเนี้ยขึ้นไป ถ้ามาวางไว้ตรงเนี้ยมันจะดึงแค่ตรงหน้าผาก ไม่ใช่ Safari โอเค ผมพยายามจะ พิมพ์อย่างนี้ได้ไหม
ได้ต้องเอามันเข้ามาใกล้ๆดึงมันเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เอานิ้วจิ้มแต่ต้องเป็นนิ้วชี้นิ้วอะไรอย่างงี้นะเอานิ้วจิ้มได้เลย
เหรอ
นั่นแหละ
VT อะฮะ เออ Space Bar 360
ลองนี่ดีกว่าลอง immersion ดีกว่ากด Digital Crown นะครับเข้าไปในแอป
ฮะ ครับผม
มองด้านซ้ายเมนูอ่ะอันล่าง environments แล้วน้องบริงเลือกอันที่มีฝนตกดีกว่าเอออันนั้นน่ะ Mount Hood อะ แล้วเรา adjust digital crown ได้นะให้ไปเต็มๆหรือว่าจะแค่ครึ่งๆหมุน
หมายถึงยังไงฮะ
digital crown ได้เลยฮะ หมุนว่าจะไปเต็มโลกเลยไม่เห็นอย่างอื่นละ อันนี้วันนี้ฝนไม่ตกเหรอหรือฝนตกอยู่
แล้วก็เสียงผมสามารถ adjust ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ฝนไม่ตกมั้งครับแต่เมื่อวานพี่ชัยฝนตกแล้วฝนตกเสียงเหมือนมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองใหม่ แล้วก็ไปที่ Digital Crown อันไหนฝนนะ
ไออันนั้นแหละที่ใช้อยู่อะ แต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกอะลองดูก็ได้ครับ
อันนี้หิมะป่ะ ไม่ได้อะ
ต้องพินจะโอเค
อ่ะ what เอามีไฟเดี๋ยว
ก็หมุน
เอาให้มันเหมือนจริงโอ้ย เฮ้ยอนาคตเราจะอย่างนี้แล้วเหรอ คือเราแบบเป็นโลกกึ่งเสมือนจริง หรือว่าแบบเฮ้ยฉันไม่อยากคุยกับพวกคุณละอะไรเงี้ยผมจะไปอยู่โลกของผมละ
อ่าฮะ ใช่แต่ลองเปิดเต็มๆนะครับลองเปิดเต็มๆแล้วเดี๋ยวพี่ลองเดินเข้าไป
อ่ะครับผม
อ่า หน้าขึ้นปะ หรือว่าหันมามองอย่างเงี้ยว่าพูดอย่างเงี้ยขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย เหมือนผีเหมือนผีขึ้นเหมือนผีเหมือนผีพี่
เออเออเหมือนมันบอกว่ามันบอกว่ารอบๆใช่ป่ะถ้ามันคิดว่าเราคุยด้วยอะมันจะเหมือนขึ้นมาโชว์มานิดนึงอ่ะอย่างตอนเนี้ย
โอ้
ถ้าไม่ได้คุยก็จะหายไป
โอ้โห คือมันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะอะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนแล้วกัน
โอเค
เออ
เอางี้เลยดีกว่า ถามก่อนอย่างแรกเลยปวดหัวไหมครับ
อย่างแรกเลย ด้วยความที่ผมเป็นคนสายตาสั้น แล้วผมไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์ด้วยครับพ่อแม่น่าจะบังคับผมไม่ใส่คอนแทคเลนส์ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ผมก็เลยคิดว่า พอมันมาใช้ตัวเนี้ยแล้วสายตาเราสั้นอ่ะ ผมสั้นประมาณ 275 อีกข้างหนึ่ง350 ก็ เริ่มมองทุกอย่างมันเบลออ่ะ ผมมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยพี่ อารมณ์เหมือนกับ ที่ใส่แว่นตาว่ายน้ำอะไรเงี้ยมองทะลุไป
อืมอืม
ดังนั้น
ski goggle ได้ไหมเหมือนกันไหม
อันนี้เหมือน ski goggle มาก
อืม
ก็คือแว่นเล่นสกี แต่ ประเด็นคือผมมองไม่เห็นมากขนาดนั้น ความรู้สึกมันก็เลยอาจจะบอกไม่เต็มที่นะครับ แต่ความรู้สึกหนึ่งเลยเรื่อง interface เรื่องความไว เรื่องการปรับโทนสี เรื่องการปรับภาพรอบ รอบตัว ผมว่า มันทำออกมาได้ดีมาก จนรู้สึกว่ามันเป็นโลกเสมือนจริงที่ พอเราใช้งานอุปกรณ์อะไรสักอย่าง เอางี้ดีกว่า พอเราใช้งานอุปกรณ์อะไรสักอย่างถ้าเราเคยมี ประสบการณ์ชีวิตกับการที่อุปกรณ์ตอนนั้นเปลี่ยนโลก อย่างเช่นตอนที่ผมจับ iPhone ครั้งแรกในชีวิต ตอนปี 2009ผมจับ iPhone ครั้งแรกในชีวิตก็คือ 3GS ผมรู้เลยว่าอันนี้เปลี่ยนโลก
อืม
เพราะว่า ด้วยความที่เราบ้าเทคโนโลยี ด้วยความที่เรา ชอบอะไรที่มัน breakthrough เทคโนโลยี breakthrough นะที่ย้อนกลับไปขนาดนั้น วันแรกที่ผมจับ Apple Product ก็คือน่าจะเป็นตัว iPod ที่มันหมุน volume ได้
อืมอืมอ๋อเออ
มันเป็นเทคโนโลยี breakthrough เลย
ใช่ใช่
ในความคิดผมมัน breakthrough ตรงที่ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าอันนี้แหละจะเปลี่ยนโลก เทคโนโลยีตัวที่จะเป็น iPhone ที่มันแบบจอมันหมุนได้ เมื่อปี 2009 ก็เมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว แล้วเรารู้สึกเฮ้ย มัน breakthrough ว่ะเออเทคโนโลยีมันไปทางนี้แน่นอน
พูดแล้วรู้สึกแก่อย่างนั้น15 ปีของ iPhone โอ้โหแก่
15 ปีที่แล้วนะฮะ iPhone 3GS 3G 3G คราวนี้มาวันนี้ในปี
เออ ริชาร์ด
2024 พอผมเล่น Apple Vision Pro ด้วยความที่ผมเคยเล่นตัวนี้มาก่อนด้วย Oculus มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เพราะว่าเทคโนโลยีของ Oculus ผมเคยเจอเทคโนโลยีตัวนี้มาแล้วตอนที่ผมไปตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ที่มันจะมีงาน IT ครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะมี Oculus จะมีพวกแว่น VR ที่เสียบสาย Oculus ไม่ได้ทำให้ผมว้าวได้เบอร์นั้น ผมรู้ว่ามันทำอะไรได้ คือเรายังจิตเรายังรู้ทันมันแต่ตัวนี้เราไม่รู้
อืมอืม
เอาพูดจริงๆตามเนื้อผ้าเลยคือ เราไม่ได้รู้ทันเลยว่า มันจะสามารถ tracking ม่านตาได้ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ก่อนเนี่ย input ที่เราจะสามารถใส่เข้าไปในแว่น VR ได้มันคือหัว หันหัวขึ้นลง ถ้าเทียบเทคโนโลยีมันถัดมาถัดมาเรื่อยๆ ถัดมาจาก ตอนที่ แค่หันหัวขึ้นลง ก็กลายมาเป็นสามารถsee through ก็เป็นเทคโนโลยีที่เดินไปมาไหนในเกมได้ แล้วถัดมาอีกอันนึงก็คือมันต้อง see through ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันมอง see through ก็คือมองเห็นทุกอย่าง แต่ว่า Oculus จะเป็นขาวดำแต่ตัวนี้เป็นสี ตัวเนี้ยมาถึงเป็น tracking ม่านตาเป็นเทคโนโลยีที่อะไรที่แบบเฮ้ยมันว้าวมากเลยอะ LiDAR มันอาจจะไม่ได้ว้าวเท่าไหร่เพราะ LiDAR Oculus ก็ทำได้ Occupancy Neural Network ของ Oculus ก็ทำได้ที่สามารถสแกนทุกอย่างแล้วให้มันเป็นภาพสามมิติได้
อืม
แต่ตัวเนี้ยไอ้ที่มันว้าวก็คือตัว tracking ม่านตาที่มันค่อนข้างจะ precise มาก ก็คือแบบไม่ มันแม่นยำมากอะแล้วพอเรากลิ้งลูกตาไปตรงไหนอะแล้วเรากดแบบบีบบีบบีบเอาอย่างเงี้ย cursor มันแม่นยำมาก แต่ด้วยความที่ผมสายตาสั้น เวลาผมมองอะไรแล้วมันเบลอไปหมด ดังนั้นเนี่ยความชัดมันคงจะบอกไม่ได้ แต่ถ้าตอนเมื่อกี้หรี่ตาดู ผมรู้สึกว่ามันแม่นยำมาก ในการบีบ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 อะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็เรามองอะไรไปยังไงเรากดได้ วันเนี้ย ตัวนี้มันยังเป็นแค่ฮาร์ดแวร์ที่พัฒนามารองรับอยู่ ยังซอฟต์แวร์ยังไม่มีอะไรเลย มันโล่งโจ้งเลยอ่ะ
อืม
คือมันโล่งโจ้งอ่ะ อารมณ์เหมือนกับ ถ้าเทียบเท่าก็คือ iPhone 3GS สมัยก่อนที่แบบ มันมี Safari ที่หมุนได้ ใช่ไหมฮะ มันมี แกลเลอรี่ที่เราถ่ายรูปเสร็จปั๊บเราสามารถหมุนจอเพื่อจะดูรูปแนวนอนแนวตั้งได้ แต่วันนั้น ผมจำได้ว่า YouTube ยังไม่มี ที่อยู่ในนั้นนะฮะ ยังมาไม่ทัน วันที่มันเปิดตัว มันมาอีกทีหนึ่งเมื่อ2 ปีหลังจากนั้น กว่าเราจะสามารถดู YouTube ในมือถือ iPhone ได้เนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบปี 2 ปีเลยจากหลังจากที่มือถือ iPhone ออก เหมือนกัน Apple Vision วันนี้คือเทคโนโลยีมันไปแล้วอ่ะ ผมมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะไปทางที่เราดูหนังเรื่อง Iron Man เรื่อง Tony Stark ก็คือเราจะมี workstation ในห้องเปล่าๆโล่งๆ แล้วก็มันก็จะมีหน้าต่างทุกอย่างเต็มไปหมดทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นได้ เพราะว่าที่ ฟีเจอร์หนึ่งเลยอ่ะขึ้นมาเป็น B-roll ก็ได้ฮะฟีเจอร์หนึ่งเลยที่เราวางจอไว้ตรงไหนปุ๊บแล้วพอเราหันหน้าหันซ้ายหันขวา จอมันอยู่กับที่
อ่าอ่าอ่า
เออจอมันอยู่กับที่ ซึ่ง
คือมันแบบ ติดสนิทมากั
ม นติดสนิทมาก
ใช่ไหมครับอืม
แล้วลองคิดดูในอนาคตถ้าเราดูในโทนี่สตาร์กเราก็จะเห็นว่ามันจะมีจอประมาณ 20-30 จอ แล้วเราก็เดินผ่านเหมือนกับเลือกแฟ้ม ถ้าเริ่มผ่านเหมือนกับเข้าห้องสมุดอะแล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะไปแถวหนังสือที่แถวไหน
อืม
อนาคตเทคโนโลยีตัวพวกนี้มันจะทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น การจัดการบริหารข้อมูลจะไม่ได้อยู่แค่หน้าจอคอมพิวเตอร์อีกแล้วการจัดการบริหารข้อมูลจะเป็นในแนวรูปแบบของ VR AR ถ้าเขาพัฒนาได้นะผมมองว่ามันจะต่อยอดยังไงได้บ้างอารมณ์เหมือนกับตอนที่ผมมาศึกษาเทคโนโลยีเทสลาจริงๆอะว่า หลังจากที่มันขับได้แล้วอะ เร่งได้แล้วอะเบรกได้แล้วอะไอ้กล้องรอบคันมันเอามาทำอะไรได้อีกวันที่เรามาศึกษาจริงๆกล้องรอบคันยังมันมาแล้วฮาร์ดแวร์มันมาแล้วพี่ ทำได้แค่ Sentry Mode
ต่อไปยัง ไม่ทันใช่ไหมอ่า
วันนั้นทำได้แค่ Sentry Mode วันนี้ทำ Occupancy Neural Network ทำ Full Self Driving Beta
เออ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปได้ไกลขนาดนั้นเอา Apple Vision ตัวนี้น่าจะเป็น ผมเชื่อว่าอีก 2 ปีข้างหน้าเขาจะออกเวอร์ชัน2 มานะมันต้องออกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตัวเวอร์ชัน1มันมี bug หลายอย่างหนึ่งคือเรื่องน้ำหนัก2คือเรื่องแบตที่ออกมาห้อยอย่างนี้ตรงเตง
ใช่
แล้วก็ ผมเห็นเริ่มเห็นพวกคนดังในอเมริกาเอามาใช้เป็นอันเนี้ยที่ผมชอบมากเลยนะก็คือเดินไปตามท้องถนนแล้วเวลายืนรอรถบัส ก็ดึงหนังขึ้นมาแล้วก็ยืนดูแล้วก็รอรถบัสแล้วก็ยืนดู แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย อนาคตถ้าคนทุกคนใส่แว่นอย่างนี้ออกไปอ่ะแดดแรงหน่อยก็หรี่แสงจากเมื่อกี้ที่เราสามารถหรี่แสงได้จากแว่น
เออ
แล้วถ้าเกิดเราเดินตอนกลางคืนแล้วมันมืดหน่อยเราก็เพิ่มแสงเพราะมันมี LiDAR
เออ ให้มันสว่างใช่
มันก็สว่างได้
มี IR มีอะไรนะถ้ามันแรงพออืม
มีอินฟราเรดมี อินฟราเรดมี LiDAR ดังนั้นอนาคตผมมองว่า อาจจะเทคโนโลยีอาจจะไปทางนี้ก็ได้หรืออาจจะไปทางชิปที่ฝังหัวบน Neuralink ก็ได้มันเป็นไปได้หลายทางมันอยู่ที่ว่า dev มันจะพัฒนาซอฟต์แวร์ทันไหมแต่ ฮาร์ดแวร์มันมาแล้วฮาร์ดแวร์มันมาก็เหมือนกับ ถ้าพูดง่ายๆคือเรามี sandbox ที่ใหญ่มาก อนาคต ผมมองว่าถ้าเขาพัฒนาแอปทัน แอปต่างๆที่จะเข้ามาอยู่ใน Apple Vision มันจะกลายเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรความต้องการหนึ่งที่เราต้องมี iPhone ไม่งั้นเราทำงานไม่ได้
อือฮึ
อย่างไงอย่างนั้นเลย
เราคิดดูนะครับถ้าในอนาคตถ้าเป็นไปได้นะฟิสิกส์ถ้าฟิสิกส์เป็นไปได้ถ้าทั้งหมดเนี่ยมันมาอยู่ในไอ้แว่นแดดแว่นกันแดดอาจจะหนานิดนึงแต่เบาๆว่าไม่หนักมากขนาดเนี่ย คือแบบถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรายังไม่อยากจะใส่ไปขึ้นรถบัสไม่อยากจะใส่ไปข้างนอกจริงไหมเพราะมันยังมันเกะกะด้วย
มันดูตลก มันดูตลกมาก
หนักด้วยปวดหัวด้วยใช่ไหมถ้าเราหมุนเร็วๆ
อ่า
แล้วแต่ว่าถ้าแบบเป็นแว่นเลยอะแล้วเป็นอาจจะเป็นกระจกแต่ว่าเป็น display transparent display ที่สามารถโฟกัส depth of field ได้อะ
อ่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นอะแล้วมัน overlay ไม่ต้อง feed วิดีโอเข้ามาคือเราเห็นผ่านนั้นได้จริงๆก็คือเห็นโลกจริงๆเพียงแต่ว่ามีเป็น AR เลยแหละก็คือมีเป็นอีก
อ่า อ่า
layer หนึ่งใช่ไหมที่พวกแอปพวกเนี้ยเข้ามาอยู่ในนั้นได้มันจะต้องแบบ เปลี่ยนโลกมากๆอันนี้มันเหมือน glimpse เข้าไปมันเหมือนแค่แบบ sneak peek เข้าไปในโลกแห่งอนาคตอันนั้นนะ
เอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดเราจะเอาแว่นตัวเนี้ยมาใช้ในการศึกษา ห้องเรียนก็ได้ อาจารย์ใส่แว่นตัวนี้เดินมองหน้าเด็กทุกคนเช็ค attendance จบ <laughs> facial recognition
<laughs> ใช่ใช่
เช็ค attendance ผ่าน facial recognition ก็ได้หรืออนาคตมันจะไปในทางของ การใช้งานใน โลกธุรกิจก็ได้ เราก็ยืนคุยกัน แล้วก็ดึงอะไรทุกอย่างขึ้นมา present บนโต๊ะดึงข้อมูลขึ้นมาแบบเหมือนโทนี่สตาร์กที่แบบ
อ่าใช่ใช่
มันดึงขึ้นมาแล้วมันก็ทุกอย่างมันก็โผล่ขึ้นมาบนโต๊ะมันก็ได้
ใช่ อืม
แต่ผมเชื่อว่ามันจะไปพัฒนาไปทางนั้น ตัวนี้ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะไปโลกนั้น อารมณ์เหมือนกับตอนที่เราได้ iPod มาใช้ครั้งแรก
อืม
ก็ เราไม่รู้นะ แต่สิ่งหนึ่งเลยอะที่ Apple ทำแล้วแตกต่างกับ VR ค่ายอื่นทำก็คือไม่มีอันนี้ละ
อืม
แล้วไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทอีกแล้ว ของ VR เนี่ยมันมีรีโมท
คำถามยอดฮิตเลย น้องบิงว่าไอการใช้ gesture ใช้อะไรของเขาเนี่ยมันแทนที่นี่ได้100%ป่ะ อันไหนดีกว่าชอบอันไหนมากกว่า
เฮ้ยมันแทนได้เลยพี่ เพราะว่าผมใช้ gesture อย่างเงี้ยผมรู้สึกเลยว่ามันก็เหมือนกับการบีบนิ้ว ใช่ไหมและการบีบนิ้วของไอ้ตัวเนี่ยมัน accurate มาก เหมือนกับตอนที่เรากดปุ่มพวกนี้เลย แต่แค่ว่าตอนเนี้ยถ้าพี่สังเกตดีๆApple ตัวนี้ รู้แค่1 gesture ก็คือตัวนี้
อืม
กับตัวนี้2 gesture
อืมก็ฟิกใช่
แค่นั้นเอง
ใช่น้อยมาก
มันต้องพัฒนาอีกเยอะ อย่างเช่นซูมเข้าถ่างออกเหมือน
อ่าฮะ
iPad ที่แบบ 5 นิ้วได้
แต่อันนั้นใช้สองมือ อันนั้นซูมรูปได้
ใช้สองมือ ใช้สองมือ
อันนี้นะอันนี้นะใช้สองมือซูมรูปได้
อ๋อสองมือรวมรูปได้
มี gesture นั้นอีกอันหนึงแต่ว่ามันน้อยมัน limit จริง
ก็คือ hand gesture ยัง limit อยู่แต่ว่าผมว่าซอฟต์แวร์มันไปต่อได้ฮาร์ดแวร์มันมาแล้วอะตัวนี้มัน
ๆใช่ใช่
M3 M2 เนี่ย CPU
M2 มั้งครับ
M2 CPU M2
M2 แล้วก็มี
แล้วก็
อีกอันหนึ่งอะ
ตัวไอ้ที่มา
L ป่ะหรืออะไรสักอย่าง
R1
อ๋อเอออันหนึ่ง Reality อ่ะ
ใช่ครับ Reality ตัวนี้จะเป็น AR ละพวกมาประมวลผลพวก AR VR ก็ คงต้องลองดูนะ Mix Reality น่าจะมาเร็วๆเนี่ยแหละ แล้วอย่างที่ผมลองก็คือการหรี่แสงลดแสงมันทำออกมาได้ดีมากๆ แถมลงไปถึงการที่แบบเปิดจอต่างๆทำงานต่างๆเนี่ยมันทำออกมาได้ดีจริงๆ ก็ นะฮะแต่ราคามันก็อย่างที่บอกนะโหดร้ายไปนิดนึง
ถามดีกว่าคำถามอันนี้ถามป๊อปไปล่าสุดละแล้วเดี๋ยวเราจะปิดกันนะ
<laughs> อ่าครับ
น้องปริงว่าณจุดนี้นะครับ price point หรือราคาของตัวเนี้ย
เท่าไหร่นะ
ซึ่งอยู่ที่ประมาณถ้ารวม tax แล้วประมาณ 4,000 เหรียญ
4,000เหรอพี่เฮ้ย 4,000เหรอเดี๋ยว
ตีว่า 4,000 เต็มๆอะ 4,000 เหรียญประมาณ
reaction นี่ เฮ้ยจริงเหรอ
คือรวมเคสรวมอะไรที่จ่ายไปนะ
ผมคิดว่า1,500เนี่ย
แสนรวมตีเป็นเงินไทย140,000กว่า
เฮ้ยผมคิดว่า1,500นะพี่ไม่ใช่1,500เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
3,500เริ่มต้นแล้วก็บวก tax
เชดโตเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ผมเดี๋ยวนะผมพูดจริงๆคือตอนที่ผมคิดว่า1,500นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจราคาอะไรขนาดนั้นผมว่าเออมันแพงมันแพง
อืม
นี่4,000เลยเหรอ
แบบแพงกว่า MacBook Pro ตั้งแต่ตัวเกือบจะท็อปเลยป่ะแบบ
เชดโต
สุดๆอะแบบแพงมาก
4,000เหรียญ
คุ้มไหมครับ
ถ้าบอกจริงๆเรื่องcompact เอาเทคโนโลยีมันมา compact เนี่ยถือว่า ก็เราก็ได้ซื้อมาศึกษาแต่ถ้าถามในแง่ของ
อืม
economy มันไม่มีทางคุ้มเลยพี่ยังเอาอารมณ์เหมือนกับเราซื้อ
ใช่ใช่
Tesla Model S มาทำ Uber อะแล้วถามว่าคุ้มไหมอะไม่มีทางคุ้มเลย
เออเออใช่ใช่ไม่คุ้มใช่
ถ้าในเรื่องของเทคโนโลยีสำหรับคนที่กำลังอยากจะพัฒนาซอฟต์แวร์อาจจะไปแบบทางทิศทางเนี้ยแล้วเราอยากจะ จองพื้นที่ก่อนก็คือเราต้องเข้าไปศึกษาก่อนอ่ะมันคุ้มอยู่แล้วอารมณ์เหมือนกับ ซื้อ ก็เหมือนกับซื้อเทสลามาแล้วก็เราเพื่อจะมาพัฒนาของแต่งใส่รถอะแล้วเอามาขาย
ใช่ใช่อืมเอามาต่อเงินนะมาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าทำอย่างนั้นมันคุ้ม เอามาต่อเงินอะคุ้มทำธุรกิจต่อยอดจากตรงนั้นอะคุ้มซื้อโมเดล3มาเพื่อมาแกะดูชิ้นส่วนแล้วจากนั้นเนี่ยก็ replicate ชิ้นส่วนออกมาขายอันนี้คุ้มแต่ถ้าเกิดมันต้องดูว่าคำว่าคุ้มของเราอะมิติความคุ้มของเราอะ มันมุมมองไหน
ใช่เป็นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ใช่
ความคุ้มค่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าผมซื้อ VR ตัวนี้แล้วมาทำการบ้านให้มันจบจบเทอมไปผมก็มันก็ไม่คุ้มนะแต่ถ้าในมองกลับกันงานของผมที่จะต้องใช้ทำมันจะต้องมีต้อง AutoCAD มีต้องงานที่จะต้อง สร้างดีไซน์ มีงานที่อย่างน้อยเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยเราก็คุ้มละเพราะว่าเราก็ได้พื้นที่สื่อก่อนชาวบ้านเขาถ้าพูดในแง่ของยูทูบเบอร์
อือฮึ
แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของ การใช้งานแทน MacBook มานั่งพิมพ์ Word แข่งกันเนี้ยเราก็เห็นภาพอยู่แล้วมันไม่มีทางคุ้มเลย ก็ต้องดูในแง่ของงาน พี่คิดว่ามันงานอะไรที่จะต้องใช้ตัวนี้
พวก 3D หลายคนบอกว่าตอนนี้เรายังไม่นึกถึงอนาคตที่ว่ามันจะเป็น potential เป็นอะไรไปได้บ้างแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบพวก 3D model อะไรเงี้ย
อืม
เออน่าจะคุณแบบ mechanic training อาจจะเป็นของบริษัทที่แบบว่าเออถ้าแบบใช่ป่ะอย่าคุณเป็นคนซ่อมอย่างไงมีแอปที่เป็นเหมือนเครื่องบินเจ็ตอะไอมอเตอร์เจ็ตของเครื่องบินอ่ะก็เข้าไปซูมดูใกล้ๆมากแบบใกล้แล้วแบบว่ามันหมุนได้อะไรได้ ทางถ้าเป็นบริษัทต้อง train mechanic ให้มารู้เรื่องพวกนี้ต่างๆอะอาจจะคุ้มใช่ไหม
อาจจะคุ้มอย่างเช่นเรื่องการแกะเครื่องยนต์การแกะเครื่องยนต์เครื่องบินหรือว่าการ
อืม
สร้าง วัสดุใหม่ๆ
ถ้าเอางี้ดีกว่า scenario หนึ่งถ้าเครื่องบินถ้าสมมติว่าคุณจะ train คนเนี่ยเราจะให้ทำต่างๆเนี่ย ถ้าแอปมันน่าจะมีแอปมาประมาณนั้นนะคือให้ลองทำว่าทำ step นี้ถูกไหมผิดไหมให้ลองเปิดดูคือถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าคุณไปทำกับเครื่องยนต์จริงๆอ่ะมันเจ๊งคุณเสียกี่ล้าน <laughs> ใช่ป่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเครื่องยนต์จริงๆอย่างที่สองก็คือสมมุติว่าผมจะ
เครื่อง simulator อ่ะอ่า
train ให้กับคนซาอุดิอาระเบียก็ได้ให้เรียนรู้เครื่องยนต์ผมต้องส่งเครื่องยนต์ไปซาอุเลยนะครับ
ใช่ใช่
กับส่งไอ้เครื่องนี้ไปซาอุอันไหนง่ายกว่า
ใช่ ใช่ใช่
แล้วอันไหนถูกกว่าแล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดเครื่องยนต์มันเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็อัปโหลดตัวไดอะแกรมใหม่เป็นใน
ใช่ ไม่ใช่
AutoCAD
ใช่
อันนี้อาจจะคุ้มอันนี้ในมองในมุมนี้อาจจะคุ้มแต่ถ้ามองในมุมของ economy ก็อย่างที่บอกคือเราต้องดูว่าเรา เราจะเอาเฟอร์รารี่มาขนผักแล้วก็บอกหาความคุ้มค่าของมันก็คงไม่ได้แต่ถ้าเรา
ขนก็ได้น้อยเนอะ
เอาเฟอร์รารี่มาสร้าง connection ให้คนที่มี connection ในไทยรู้จักเราอันนี้มันก็คุ้มมันก็อยู่ที่มุมมองของ product มองกลับไปว่าเรามาใช้ทำอะไรในความคุ้มค่าก็ถ้าผมจะบอกจุดเด่น3อย่างที่ผมรู้สึกได้ว่ามันทำให้ผมว้าวมากๆเลยก็คือการปรับแสงลดแสงของห้องและยังคงความชัดเจนของภาพอยู่ผมอาจจะไม่ได้ใส่แว่นแต่ผมสัมผัสได้ว่าแสงมันชัด2คือ
อืม
frame rate มันไม่ทำให้ผมรู้สึก dizziness ก็คือเหมือนกับไม่ทำให้ผม มึนหัวหรือลายตาเพราะว่า
อืม
frame rate มีผลมากๆถ้า frame rate ต่ำเวลาเราหันซ้ายหันขวาเนี่ย ถ้ามันหน่วงมันจะมาละความลายตา3ก็คือเรื่องเสียง immense sound ที่ผมบอกเฮ้ยพี่เปิดลำโพง MacBook เสียงดังเหรอผมตอนแรกเราตกใจจริงๆว่าเฮ้ยมันลำโพง
เออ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  ใช่
MacBook เปิดเสียงดังขนาดนี้เกรงใจคนอื่นเขาหน่อย
อ่า
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันมาจาก ตัวลำโพงของตัวนี้แล้วมันแตกต่างกับลำโพงของ Oculus มากๆเพราะว่าเวลาเราเปิดลำโพงของ Oculus เนี่ยเราคิดว่ามันมาเสียงมันมาจาก Oculus แต่พอเราเปิดลำโพงของ Apple Vision Pro เนี่ย เรารู้เลยเสียงมันมาจากไหนไม่รู้เราไม่รู้ทิศทางมันเลยมัน
เออ เหมือนเสียงมันอยู่มาตรงนั้นจริงๆอ่ะเออเออเออใช่ใช่
เหมือนเสียงทั้งห้องเลยเสียงมันเป็นทั้งห้องอันนี้ซึ่งอันนี้ผมว้าวกับตัวลำโพงมากๆใช่
เสียงเซอร์ไพรส์มากๆเลยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มาก
แต่เรื่องอื่นเรายังไม่รู้เพราะว่าอย่างที่บอกคือผมสัมผัสได้แค่30นาที
ๆอืม
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันต่อคลิปต่อไปเป็นคลิปที่จะไปเดินในเมืองแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่าเดี๋ยวลองไปดู ใช่ใช่
โอเคครับ
โอเคครับก็ขอบคุณมากๆครับน้องบริง
ยินดีครับยังไงก็สวัสดีครับ
ตามขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม
ไปครับคลิปต่อไป